นะครับโอเคสวัสดีครับวันนี้มาดูพระสาย วันนี้จะเป็นพระของอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะฮะ พระครูโชติสารคุณนะฮะหลวงพ่ออะไรผมนี่ผมไม่ทราบนะครับชื่อนามของท่านนี้ไม่ รู้จักไอ้พระครูโชติสารคุณเนี่ยอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะฮะ วัดแท่นวนารามรุ่นหนึ่งนะครับวิสาสตินะครับโอเคอำเภอบ้านฝางนะฮะ กล้องโฟกัสจับกัน อ่ะโอเคครับเมื่อกี้เสียงหมาเห่าหน่อยนึง วัดแท่นวนารามรุ่นหนึ่งนะครับราคาจะอยู่ที่หลักร้อยนะครับปีพศการสร้างนี่ผมยังไม่ทราบแน่ชัดนะฮะ เอามาลงไว้ให้ดูก่อนนะฮะลงไว้ดูก่อนเดี๋ยวผมจะศึกษาดูทีหลังแล้วผมจะมาลงปีพศสร้างให้ดูกันอีกทีใน ด้านล่างของคลิปแล้วกันนะฮะ ตรงรายละเอียดแล้วกัน ลงไว้ให้ดูก่อนเผื่อมีใครรู้ก็บอกผมด้วยนะฮะถ้าใครทราบว่าผมเองก็ไม่ใช่เซียนพระมาให้ ลงไว้ให้ดูก่อนราคาตามโต๊ะที่เขาเล่นกันจะอยู่ที่หลักร้อยนะฮะรุ่นนี้ราคาที่ผมดูนี่จะสองร้อยนะฮะ ราคาตามโต๊ะเลยนะฮะตามโต๊ะขอนแก่นเลยนะฮะ วัดแท่นวนารามรุ่นหนึ่งนะครับวิสาสตินะรุ่นวิสาสตินะเขาเรียกอย่างนั้นนะรุ่นหนึ่ง ตำบลบ้านเหล่าอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะ โอเค นะฮะ เป็นเหรียญใหญ่นะฮะ เหรียญใหญ่ ค่อนข้างใหญ่ เท่ากับเหรียญสิบเลยนะ โอเคผมซูมมาให้ดูกัน นี่เลยนะฮะพระครูโชติสารคุณสภาพสวยครับตัวยังถือยังถือว่าโอเคนะฮะ ค่อนข้างที่จะเก่านะฮะ นี่นะฮะเป็นเนื้อ นี่น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะฮะเนื้อทองแดงทองแดงลมควันทอง เป็นเหรียญค่อนข้างใหญ่หนาครับ หนักเลยนะฮะ ถือว่าหนักเลย นี่ฮะ ถือว่าราคาก็ถือว่าโอเคครับ สองร้อยนี่ถือว่าไม่ต่ำนะครับราคา <coughs> ยังถือว่า <coughs> ยังถือว่าค่อนข้างสูงนะฮะ ราคาพระก็มีขึ้นมีลงครับ ตามเศรษฐกิจ <coughs> เศรษฐกิจดีพระก็ราคาแพงนะฮะมีไว้ไม่จนนะครับ พุทธคุณสูงนะฮะ กราบไหว้บูชากัน รุ่นนี้สภาพสวยงามครับน่าเก็บสะสมครับวัดแท่นวนารามรุ่นหนึ่ง เพราะว่าเป็นรุ่นแรกด้วยนะครับเป็นรุ่นหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นรุ่นรุ่นแรกของเหรียญนี้นะฮะไม่ใช่รุ่นไม่ใช่รุ่นแรกของวัดนะฮะน่าจะเป็นรุ่นแรกของรุ่นนี้แหละ รุ่นวิชาสตินะครับ
คาเรน รอส แปดหนึ่งสี่ห้าสอง นี่ เค อาร์ แปดหนึ่งสี่
ในเว็บในเว็บไซต์ของตลาดพระนี่มีเยอะนะครับรุ่นนี้นี่เขาผมเห็นลงนะครับแต่ราคาเท่ากันครับราคาตามตลาดพระ สองร้อยครับราคาเท่ากัน สภาพยังสวยครับ ตัวหนังสือยังถือว่าโอเค
เลเซอร์แล้วล่ะค่ะ
นี่ด้านหน้ายังสวยครับ
ว่าอย่างนั้น พรุ่งนี้จะเข้าเขตป่าสนทางภูเขาไฟแล้วค่ะ
ดูรูห่วง ยังถือว่าสวยครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ